คนที่เราสบายใจก็ก็คงแบบว่าก็คงยอมอะไรอย่างเงี้ย
ไก่ย่างโอเค เอาไหม โอเคไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา มันจะโดนไม่เสียบ มันจะโดนไม่เสียบเอ้าเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียบเออมันจะโดนไม่เสียบเออเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ มันจะโดนไม่เสียบ มันจะโดนไม่เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
จะบอกว่าไม่มีสเปคตายตัวครับผมแต่ว่าเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจดีกว่าเอาจริงๆก็เป็นโลกที่มันคล้ายๆกันแหละคือในในโซนของเขาแน่ <laughs> คือมันเป็นโซนของเขาในกิจกรรมกิจวัตรประจำวันของเขาอะไรเงี้ยเนาะกิจกรรมทุก activity ของเขาอะไรเงี้ยก็เหมือนพี่ก็ได้เรียนรู้ไปด้วยเหมือนกันแบบว่าที่ในสิ่งที่พี่ไม่เคยทำมาก่อนด้วยอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าเราก็ชอบทุกอย่างที่เป็นเขาอะเนาะ
โลกเดียวกันอะเนาะ
ก็เอาจริงๆเราเป็นคลื่นความถี่เดียวกันแหละอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้
ก็นะตอนนี้แบบสบายใจแล้วนะตอนนี้มันดีแบบนี้อยู่แล้วอะก็ก็ให้มันเป็นเรื่องสบายใจต่อไปครับเป็นคนที่เหมือนคุณแม่พีคแล้วกันอ่ะอันนี้คือสเปคหลักๆเลยเพราะว่าคุณแม่พีคเป็นคนที่อืมตลกด้วยแล้วก็เป็นคนที่เออเป็นคนที่น่ารักมากๆบางทีก็เล่นตลกให้คุณพ่อพี่ดูบ้างเงียบๆยิ้มเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอมาเจอตัวจริงมีความโก๊ะสูงมาก แล้วก็ชวนพีคเล่นในสิ่งที่เออบางทีพีคก็ไม่คิดว่าเขาจะเล่นกับพีคอะไรเงี้ยก็ดีใจอย่างเช่นเอาสาหร่ายติดฟันแล้วก็ถ่ายลง story อะไรแบบนี้ ก็สนุกดีครับ